กิจกรรมในวันนี้ก็ปาร์ตี้สบายๆ ได้รับเกียรติจากเชฟหมู Table X มาทำอาหารให้นะครับ ให้ลูกค้าของทาง Hello กับแขกผู้มีเกียรติของ Asset 5 เนี่ย ได้ชมโครงการ CINQ ROYAL เนี่ยก็เป็นโครงการของบริษัท Asset 5 Group จำกัดมหาชนนะครับ เป็นระดับ Super Luxury ของเรา หรูที่สุดและก็แพงที่สุดที่เราทำ ก็เป็นบ้านเดี่ยวเริ่มต้นที่ 700 ตารางเมตรนะครับ หลังใหญ่ก็จะมีเนื้อที่ถึง 1,000 ตารางเมตรเลย Exclusive เฉพาะครอบครัว 46 ยูนิตเท่านั้นนะครับที่จะได้เป็นเจ้าของความพิเศษก็คือจะเป็นบ้านขนาดใหญ่นะครับที่จอดรถเนี่ยใหญ่ถึง 12 คันนะครับสำหรับ Type L ใหญ่ที่สุดของเรา แล้วก็มีสระว่ายน้ำมีสวนรอบบ้าน โครงการเราเป็น Gated Community นะครับ แล้วก็มี Double Gate Security ทาง Asset 5 ดูแลความปลอดภัยของลูกบ้านทุกท่าน
วันนี้เราสองคนก็รู้สึกยินดีมากเลยนะคะที่ได้มาเยี่ยมชมโครงการ CINQ ROYAL นะคะก็ต้องบอกว่าประทับใจตั้งแต่ทางเข้าเลยเนาะ
ใช่
พอได้มีโอกาสมาชมหลังนี้การดีไซน์บ้านพอมองออกจากด้านนอกเนี่ยรู้สึกถึงได้ความหรูหราใน่ขณะเดียวกันก็มีความ
ใช
modern แค่ชั้นแรกเนี่ยก็ประทับใจแล้วนะคะสวยงามแต่ว่าที่หนิงชอบมากที่สุดน่าจะเป็นห้องยิม
อืม
เพราะว่ามันตอบโจทย์นะคะแล้วก็หนิงว่ามีบ้านแบบนี้คงไม่ต้องอยากไปไหนแล้วล่ะเพราะว่ามันครบทุกอย่าง
ใช่ดูจากการใช้วัสดุของเจ้าของโครงการแล้วตั้งใจทำแล้วก็ใช้ของพรีเมียมจริงๆนะครับแล้วก็ในตัวบ้านนี่ก็ฟังก์ชันครบไม่ว่าจะเป็นห้องดูทีวีห้องรับแขกห้องครัวครัวไทย
ค่ะ ค่ะ อืมชอบมากโต๊ะสนุก
มีโต๊ะสนุกด้วย <laughs> มีห้องบันเทิงนะครับ
มีห้องทำงาน ค่ะแล้วก็เราสามารถอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่ให้ความรู้สึกที่อยู่บ้านที่อบอุ่นแต่เหมือนมาพักผ่อนเสมือนมาเที่ยวอยู่ในรีสอร์ทด้วยนะ
ใช่ จริงๆมองออกไปข้างหลังนี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะ
มีสระ ใช่โอ้โฮหนิงว่าเขาออกแบบได้ดีมากเลยนะคะ
เรายังไม่ได้เดินไปดู ครับ
CINQ ROYAL เนี่ยก็เป็นที่ที่ผ่านการกระบวนการการคิดของการที่มีครอบครัวมีลูกนะครับรสนิยมของคนสมัยใหม่นะครับคุณพ่อคุณแม่ยุคสมัยใหม่แล้วก็คุณลูกที่ยุคสมัยใหม่ที่มี space ของตัวเองแล้วก็มีการเชื่อมต่อกันของรสนิยมแล้วก็ความเป็นส่วนตัวให้กลมกลืนกันในแต่ละชั้นนะครับแล้วก็เพิ่มความหรูหรานะครับแต่ก็เป็นความหรูหราที่ลงตัวสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ตอบโจทย์คนทุกยุคทุกสมัยโดยส่วนตัวผมก็จะชอบพื้นที่ส่วนกลางอย่างเช่นเข้ามาโถงที่จะเป็นเหมือนที่รับแขกแล้วก็น่าจะมีโอกาสได้คุยงานได้นะครับส่วน ห้องนี้ก็เหมือนกันน่าจะเป็นห้องที่อาจจะ คุยงานเสร็จแล้วก็ มารีแลกซ์กัน